อาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ยกกรณีตัวอย่างบ่อขยะแพรกษา เสนอแนวทางการจัดการปัญหา ฟื้นฟูสภาพแวดล้อม สร้างรายได้สู่ชุมชนอย่างยั่งยืน ศูนย์ศึกษาสันติภาพและความขัดแย้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับมูลนิธิบูรณนิเวศ สัมมนาวิชาการเรื่องแพรกษาโมเดล และแนวทางการจัดการปัญหาบ่อขยะในประเทศไทย เพื่อนำเสนอปัญหาและความต้องการของประชาชนในพื้นที่ เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาและฟื้นฟูสภาพแวดล้อมอย่างยั่งยืน ตลอดจนปัญหาบ่อขยะในพื้นที่อื่นๆของประเทศไทย โดยนางเพ็ญโฉมแซ่ตั้ง ผู้อำนวยการมูลนิธิบูรณนิเวศ ระบุว่า จากการสำรวจบ่อขยะที่เกิดเพลิงไหม้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนส่งผลกระทบเป็นวงกว้างทั้งมลภาวะทางอากาศและปัญหาสุขภาพ เกิดจากปัญหาการจัดการขยะที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ที่บ่อขยะแพรกษาในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกิดความตื่นตัวในการแก้ไขปัญหามากขึ้นขณะเดียวกันนายสุชาตินาคนกประธานเครือข่ายต่อต้านบ่อขยะแพรกษาและประชาชนผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัดสมุทรปราการกล่าวว่า ภายหลังเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ที่บ่อขยะแพรกษาได้ส่งผลกระทบทั้งในด้านสุขภาพอนามัยความเสียหายทางเศรษฐกิจ ตลอดจนก่อให้เกิดความวิตกกังวลในสวัสดิภาพและคุณภาพชีวิตจนทำให้ไม่อาจดำเนินชีวิตตามปกติสุขได้ โดยได้เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ยกเลิกคำสั่ง และห้ามออกใบประกอบกิจการทุกประเภทในพื้นที่บ่อขยะ และขอให้ประกาศพื้นที่ดังกล่าว เป็นพื้นที่เพื่อฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม รวมถึงขอให้มีหลักประกันว่าประชาชนผู้ที่ออกมาเรียกร้องจะไม่ถูกข่มขู่คุกคามนายพิชยะรัชดาวงศ์อาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำเสนอแนวทางและรูปแบบการจัดการปัญหาบ่อขยะ และการลักลอบทิ้งขยะตลอดจนการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมที่เป็นรูปธรรมและมีความยั่งยืน ทั้งกรณีบ่อขยะแพรกษาและพื้นที่อื่นๆโดยระบุว่าควรปรับปรุงฟื้นฟูบ่อขยะและพื้นที่โดยรอบในระยะสั้นและระยะยาว โดยประเมินความเสี่ยงของพื้นที่และประเมินค่าใช้จ่ายต้นทุนการจัดการ ตลอดจนต้องวางแผนการฟื้นฟูอย่างเป็นระบบ ซึ่งจะต้องมีการเฝ้าระวังป้องกันการขยายตัวของบ่อขยะ เพื่อลดปัญหาผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และสุขภาพของประชาชน พร้อมเห็นว่าระบบการจัดการขยะของไทยในปัจจุบัน ยังไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้มากเท่าที่ควร หากเปรียบเทียบกับต่างประเทศที่ใช้วิธีการจัดการขยะแบบฝังกลบ ซึ่งสามารถสร้างเม็ดเงินได้มากกว่านอกจากนี้ผู้ร่วมสัมมนายังร่วมแสดงความคิดเห็นและเสนอแนะแนวทาง และรูปแบบการจัดการแก้ไขปัญหาบ่อขยะ การลักลอบทิ้งขยะ ตลอดจนการฟื้นฟูสภาพแวดล้อม ก่อนจะทำเป็นข้อสรุปนำเสนอต่อผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไป